เบรกชะลอดิ เลี้ยวดีๆ เลี้ยว มองทาง เอามองเลนซ้ายด้วยอย่ามองไกลเกินมองเลนซ้ายซิว่ารถเราเลี้ยวไปแล้วตรงไหมค่อยๆปล่อยมือดีๆ มองทางเอาไปให้มันตรงช่องตรงทางดีๆเอาตรงกลาง ไม่มองคนด้วยนะมองทางเราอย่างเดียว เบรกชะลอไว้ แล้วก็ถ้ายังไงเรากลัวเบียดก็ขับค่อยๆผ่านไปให้มันตรงๆหนูว่าถ้าวิ่งเนี่ยมองไปข้างหน้ารถเราวิ่งชนขวาหรือชนซ้ายเบรกสิเบรก เนี่ยมองตอนนี้เห็นเลยว่าถ้าวิ่งต่อไปมันวิ่งไปไหนตอบคุณหน่อยเร็ว
ชนซ้ายเอ้ยชนขวา
นั่นสิเห็นไหมเราก็คิดไว้ล่วงหน้าไหมปรับมาให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางคือหน้ารถมันต้องวิ่งไปหากลวยหนูมองไปทางกลวย
อืม ค่ะ
ตรงเดี๋ยวก็ชนซ้ายหรอกนี่ไงพอเราคิดว่ารถจะชนขวาเราก็เอารถมาซ้ายทันทีเลย
ค่ะ
เราต้องเอารถไปตรงกลาง ฟังคุยดีนะเมื่อกี้เนี้ยกลวยมันตั้งอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
คือเรามองไปข้างหน้าเลยอะว่ารถมันต้องวิ่งไปทางข้างหน้า ปรับรถตรงแล้ว พอเมื่อกี้หนูคิดว่ารถจะไปชนขวาหนูหันหน้ารถมาทางซ้ายทันทีเลยแล้วมันตรงได้ไงมันก็ชนซ้ายแทนไง ให้ถึงกลวยจำได้ไหมถึงกลวยแล้วก็เบี่ยงออกไง
ค่ะ
เนี่ยดูด้วยด้านซ้ายหนูมองซิมองหัวรถซินี่หัวรถเบียดไหมเนี่ยหัวรถถึงกลวยไหม เนี่ย แล้วก็ค่อยๆเบี่ยงออกไปเอาแค่หัวรถซ้ายพ้นปะแล้วหนูก็คืนตรง
ค่ะ
คืนตรงตรงไปตรง
ค่ะ
ไม่ต้องหมุนซ้ายสิตรงไปก่อนไหมให้รถเราเลยรถข้างๆก่อนสิ เดี๋ยวมันเลยเลยจะหมุนเข้าซ้ายละ หนูกลัวมันไปขวา <laughs> ก็แล้วซ้ายจะเบียดไหมอ่ะ คือเราไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะกลัวขวามันไปซ้ายกลัวซ้ายมันไปขวา เราคิดว่าตอนนี้เราต้องตรงไปนะมันจะได้ไม่ชนซ้ายไม่ชนขวาอย่างเงี้ย เอาปรับ เอาตรงกลางคล่อมเส้นไว้ดิเส้นดำเห็นไหม
ค่ะ
วิ่งตามเส้นดำไปให้หน้ารถวิ่งตามเส้นดำแล้วก็มองสองข้างว่ารถเราด้านข้างเนี่ยวิ่งไปชนใครหรือเปล่า วิ่งไปเบียดทางไหนไหมเนี่ยหมุนแล้วคืน หมุนแล้วคืนตรง หมุนแล้วคืนตรง ไม่ใช่หมุนแล้วแช่ไว้กลัวมันเบียดขวาครูแต่เปล่าเรามือไปหมุนเอียงซ้ายไว้สรุปรถเบียดซ้ายแทนเบียดขวา พ้นไหม วิ่งตามเส้นตรงกลาง กลางกลาง เอากลางก็ต้องตรงไหม
ตรงค่ะ
อ้าวก็ไม่ถือพวงมาลัยตรงไงตรงค่ะแต่ นี่ตรงค่ะแต่หมุนพวงมาลัยเอียงซ้ายอยู่ เอาตรงไปปรับขวาหน่อยรถเบียดซ้ายเนี่ยเห็นไหมก็เมื่อกี้เราหมุนซ้ายมาแล้วเราไม่ปรับกลับให้มันไปอยู่เหมือนเดิม ไม่สังเกตรถเรารถเราวิ่งยังไง ปรับออกไป คือไปแล้วไม่ชนอ่ะดูดิสังเกตเอาสิรถมันวิ่งไปทางไหนมันถึงจะไม่ชน อ่ะเบรกชะลอ พอหัวรถถึงถังขยะก็เริ่มเลี้ยวไป อ่ะ ชะลอไว้ค่อยๆเลี้ยว อ่ะชะลอหน่อยเราไม่รู้มีรถสวนทางมาไหมไงแล้วก็ค่อยๆเราต้องหมุนเพิ่มด้วยเหรอ
อืม
ฮะสังเกตไหม เอาก็ไม่ได้คืนตอนนี้มันยังไม่ได้เลี้ยวเลยมันกำลังเลี้ยวอยู่
อืม ค่ะ
ก็ต้องเลี้ยวสิหมุนจะชนรถครูไหมเนี่ย นี่รถครูจอดอยู่เนี่ยชนไหม เอาตรงกลางไง เอาคืนมา ตรงค่อยๆค่อยๆนี่ค่อยๆหมุนไหม คืนมาน่ะครูไม่ได้บอกให้คืนพวงมาลัยตรงนะ ฟังครูอยู่ไหมเนี่ย
ค่ะ
นั่งตั้งหน้าตั้งตาหมุนแล้วรถทำไมเบียดรถครูเนี่ย ก็หมดแต่นั่งตั้งตาตั้งตาคืนล้อตรงอย่างเดียวครูหมายถึงคืน ครูบอกคืนมา คืนได้แล้วก็ต้องค่อยๆคืนไหม เลี้ยว เลี้ยวหมุนไปได้แล้วแล้วก็เบรกดูรถ ครูถามว่าเมื่อกี้ตอนเลี้ยวเข้าซอยแคบเนี่ยหนูได้มองทางหรือว่ามองรถว่ารถมาไม่มาหนูมองอะไรอยู่ตอนนั้น
มองทางกลาง ไม่ได้
แล้วมันไปตรงกลางไหม เนี่ยฝั่งซ้าย ไม่ไขว้มือ
อ๋อ
เลิกดูดิเห็นไหมไขว้มือรถเซ
ใช่ใช่
นี่โดด คลิปนี้นะที่ครูถ่ายนี่ จบไปแล้ว4 ชั่วโมงไปแล้ว4 ชั่วโมงครูสอนไปแล้ว4 ชั่วโมงกว่า ทีแรกครูไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าสอนไปแล้วทำไม่ได้เลย ถ่ายไปไม่ได้อะไรถ่ายไปแล้วไม่มีความรู้อะไรอยู่ในนั้นเลยมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ครูได้แต่ดุเสียงดังตลอดเวลาทำไม่ได้นี่เพิ่งจะมาได้นะเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจแล้วเพิ่งจะเริ่มได้ นี่แค่เริ่มเองนะยังไม่ได้ มันต้องมีสติค่ะทีแรกขับไม่ได้มีสติแบบนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นครูพูดอะไรก็งงเบลอไปหมดเลย แล้วอย่าไขว้มือ ทุกครั้งอ่ะลองสังเกตไหมล่ะต่อให้ยังไงเราก็รู้สึกว่าเราคุมได้ใช่ไหมเวลาหมุนแบบประคองที่ครูสอนอ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไม่ตรงยังไงก็ยังรู้สึกว่าตัวเองคุมได้แต่พอไขว้มือล่ะ เริ่มงงเริ่ม
เริ่มงง
รู้สึกว่าคุมไม่ได้ละเริ่มแบบจับทิศทางของรถไม่ได้เริ่มตกใจละ เริ่มแบบเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ย หมุนประคองเอาแล้วหมุนเบาๆไม่ต้องกำพวงมาลัยแน่นไม่ต้องเกร็งมือไม่ต้องเกร็งมือแรงๆเบียดซ้าย มันเบียดตรงไปก่อน เวลาหนูหลบอะไรหนูต้องหลบแบบ หลบเสร็จแล้วก็ตรง ไม่ใช่หลบแล้วก็เข้าซ้ายเลยมันไม่ได้มันเบียด ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละครูต้องสอนในที่แคบก่อนสอนเลี้ยวให้เป็น คุณตุ๊กนี่ไม่ได้เลี้ยวเป็นนะเบรกก็ไม่เป็นด้วยเบรกจึ๊กจึ๊กหัวทิ่มหัวตามตลอดเวลาเลยแล้วเบรกจึ๊กจึ๊กอะ รถยังไม่วิ่งเลยเบรกละ ยังไม่จะขยับเลยอะพอแค่ขยับปุ๊บเบรกหัวทิ่มเลย จึ๊กจึ๊กอะ มันไม่ได้ไปแบบนี้นี่กว่าครูจะทำให้ได้แบบนี้นี่ ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยปาไป4 ชั่วโมงอะกว่ารถมันจะวิ่งได้แบบนี้เอาเบียดซ้ายนี่ไงเห็นไหมรถนี่เนี่ย กว่ารถจะวิ่งได้แบบนี้นะโดนครูดุเสียงดังไปตั้งหลายรอบ มันต้องตกใจไหม ครูหนูตกใจเสียงครูเอ้า ก็ครูพูดเบาๆก็ไม่เห็นจะทำได้เลย นั่งจึ๊กๆอยู่งั้นน่ะ ได้ก็แบบนี้มันยากไหมเนี่ยอะ ก็ไม่ได้ยากแต่ทีแรกทำไมเหมือนมันยาก
แต่ เหมือนจำอะไรมาไม่ผิดผิดผิด
คุณตุ๊กเขามีใบขับขี่แล้วนะคะแล้วก็ไปเรียนกับคนอื่นมาแล้วซึ่งครูน่ะ ครูสอนไม่เป็นครูพูดได้เลยนะคะเต็มปากแล้วว่าครูสอนไม่เป็น คือเนี่ยน้องไม่มีพื้นฐานเลยแล้วเนี่ยให้ขับออกจากหมู่บ้านแล้วออกถนนใหญ่ไปเลยอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คลองสองนะคะ คลองสองใกล้ตลาดไทยอ่ะคลองสองคลองหลวงอ่ะรถเยอะจะตายให้เขาออกไปแบบไม่รู้เรื่องแล้วเรียนมาแล้วชั่วโมงเดียวอีกชั่วโมงหนึ่งไม่รู้ไปรับใคร คือสอนแบบสอนเอาเงินอ่ะไม่ได้สอนเอาให้เขาเป็นอ่ะเขาไม่รู้อะไรเลยเสียเงินเปล่า ไม่ได้อะไรเลยเบรกก็ไม่เป็นไปเรียนมายังไงเบรกก็ไม่เป็นไม่ได้หมายถึงตัวเขานะเขาเรียนกับครูผิดคนมา คืนมาอย่าไปมองรถเขาเห็นไหม เมื่อกี้รถเลี้ยวไปขวาเห็นไหมรถวิ่ง
อืม
แล้วมันจะไปมองรถคันนั้นแล้วเราลืมดูว่ารถเราจะเลี้ยวตรงหรือเปล่าเอาเบรกก่อนเลี้ยวเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเฮ้ยไม่ใช่เบรกแบบนี้
อืม อืม อ๋อนึกว่าให้จอด
เอาจอดนะถูกค่ะค่อยๆจอดไหม
ค่ะ
ก็หมายถึงเบรกก่อนชะลอก่อนไงให้เขาไปกันก่อนไหมอ่ะ นี่ไงมันมีรถม้วนต้วนเนี่ยเขากำลังถอยกำลังอะไรอยู่แถวนี้ไปเลี้ยว เขาเข้าไปแล้วเราก็ไป คือมันมีรถจอดเนี่ยคันเนี้ย รถคันสีดำซ้ายมือเนี่ยเขากำลังถอยจอดอยู่แล้วก็มีรถทางขวามือแซงไป ก็เลยให้เราชะลอไงตั้งหลักดูก่อนคืน เราก็ตั้งหลักดูก่อนไหมว่าเขาทำอะไรกันยังไงเรายังไม่เก่งไงเราก็อย่าเพิ่งตามไป นี่ครูให้ดูเห็นไหมนี่ครูไม่ได้พูดอะไรด้วยนะ ยังไม่ได้พูดเห็นไหมคะนี่เขาเลี้ยวมาเองนะเลี้ยวมาเองคืนเอง อ่ะครูถามเมื่อก่อนเคยเลี้ยวเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
เลี้ยวรถตรงทางแบบเนี้ย
เลี้ยวมั่วค่ะ
แล้วรู้สึกว่าตัวเองควบคุมรถเลี้ยวมันแล้วตรงอ่ะคือเข้าใจเลย
เวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวต้องเหมือนรีบหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวเลย
อ๋อแล้วก็ไม่รู้มันตรงไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไงให้มันตรงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ไปเรียนมาแล้วมีใบขับขี่2 รอบแล้วค่ะอ่ะปรับไปตรงแล้วนี่ช่องแคบเบียดซ้าย เอ้าเราไม่ควรขับไวๆไหมนี่ถ้าชนเนี่ยเบียดเสื้อไปเลยนะคือไม่ต้องไอ้นี่เลยือ่ะ
อ ม
ก็ในทางแคบก็ต้องเบรกไหมแล้วถือพวงมาลัยให้ตรง ถือพวงมาลัยให้ตรงแล้วค่อยๆผ่านไปอย่างระมัดระวังไง ไม่ใช่แบบว่าปล่อยเบรกมาวิ่งมันจะได้พ้น <laughs> ทำให้มันพ้นอ่ะไม่เอาทำให้มันพ้นอ่ะมันจะไม่พ้น ไปหลบเอาไปหลบขวา นี่ไงหัวรถเราจะชนซ้ายก็หลบไปทางขวา พอซ้ายพ้นแล้วให้ซ้ายพ้นก่อนไหมนี่มันพ้นยังไงไม่เห็นจะพ้นเลย
ยังค่ะ
มันแค่ตรงกัน พ้นแล้วค่อยดึงกลับมาค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องรีบดึงกลับมาไหม
ค่ะ
คุณตุ๊กคิดไหมว่าคุณตุ๊กขับเลี้ยวซ้ายกลับมานี่ครูเคยสอนว่าให้มองกระจกซ้ายดูสิท้ายรถเราเบียดหรือเปล่า ยังมันจะพ้นกันเลยเข้าซ้ายแล้วทำไมต้องรีบเข้าซ้าย วิ่งไปตรงกลางก่อนได้ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ลืมเลยตัวนี้
น่ะก็มันจะนั่งหมุนเพลินนี่ไง
ลืม
ชอบหมุนเนี่ยไอ้ผ่านตรงเนี้ย3 รอบแล้วนะที่พอเราหลบเสร็จเราก็จะเอาเข้าซ้ายเลยเอามันก็หลบเสร็จก็ตรงไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเอาเข้าซ้ายเลย มันพ้นหรือยังไง ยังไม่พ้นเลยเมื่อกี้พ้นแต่ตอนนี้ยังไม่พ้น ไปปรับออกไปแล้วคล่อมเส้นกลางถนนเอาปล่อยเบรกทำไมอ่ะ ครูบอกให้ปรับแต่ไปปล่อยเบรก นี่ทางแคบแบบนี้ควรเบรกไว้แล้วก็ปรับรถให้ตรงประคองรถให้ตรง ตรงให้ตรง ตรงก็ต้องถือพวงมาลัยตรงด้วยนะถ้าไปถือพวงมาลัยเอียงอ่ะมันก็ไม่ตรงป่ะเออเนี่ยตรงไหม เออ ปรับซ้ายมา ซ้ายมาหน่อยรถมันเอียง คือมันต้องเนี่ยปรับคืนปรับแล้วก็คืนตรงไม่จะไปหมุนเก่งมือ เส้นเอ็นขึ้นขนาดนี้ โอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้น นี่ครูพูดเบาๆเนี่ย อันนี้คือผ่านมาเยอะแล้วนะนี่คือเขาทำได้ถ้าทำไม่ได้นะครูเสียงดังนะ คือเราเมื่อกี้ไม่อยากจะมันถ่ายไม่ได้หรอกเพราะครูตั้งใจสอนเขาอยู่เขาทำไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างนึงขับก็ไม่ตรงเบรกก็จึกจึกหมุนพวงมาลัยกับอะไรก็ไม่รู้ตรง คืนตรงได้แล้วนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยลองสิลอง เบรกสิเอา
อืม
เนี่ยรถเบียดซ้ายเห็นไหมปรับออกไป ก็รถเขาจอดเอียง รถเขาไม่ได้จอดตรงนะเบียดซ้ายครูบอกว่าเบียดซ้ายเนี่ยเห็นไหมทางกว้างมากเลยทางขวาน่ะ แล้วก็มาเลาะซ้ายอยู่ ขับแบบนี้จะมีทักษะในการขับรถนะ บอกครูว่าไง หนูกะระยะไม่ถูกค่ะเวลาเลี้ยวก็นี่ไงครูสอนกะระยะกะระยะลำตัวรถเราด้วยนะว่ารถเราเนี่ยเวลาวิ่งไปมันวิ่งไปไหน ถ้าเราจะขับรถเป็นเราต้องรู้นะว่ารถเราเนี่ยมันวิ่งไปไหนตรงไม่ตรงคุณตุ๊กไม่รู้แม้กระทั่งรถวิ่งไปเนี่ยมันตรงหรือเปล่า ยังมองไม่ออกมองไม่เป็นไม่รู้ไปเลี้ยว เบรกชะลอไว้ด้วย นี่เลี้ยวมาเอาตรงกลางมองตรงกลางเอาหน้ารถมองหน้ารถตัวเองด้วยเลี้ยวไปตรงกลางหมุนไป ตรงยางถ้าตรงแล้วหยุดหมุนด้วยนะคะ ถ้าคิดว่ามันไปได้แล้วให้หยุดหมุนอย่าปล่อยเบรก เอารออะไรนี่รออะไรอยู่
ให้มัน
ถ้ารอให้มันตรงอ่ะเบรกชะลอไว้สิเนี่ยรู้ว่าตัวเองหมุนไม่ทันทำไงที่ครูสอน
เบรกแตะเบรกไว้
แล้วเมื่อกี้ทำไงปล่อยเบรก
หนูว่าแตะนะแต่ว่ามันเหมือน
ก็จะชอบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทีแรกก็โดนครูดูก็เพราะอย่างเงี้ย
ทำไมมันมีความรู้สึกว่ามันสะดุ้งขึ้นมาเอง
นี่รถเบียดเห็นไหมนี่ แล้วคุณตุ๊กนะข้อเสียคือมองไกลมากแล้วก็ตัวเองปล่อยเบรกคิดว่าตัวเองเหยียบเบรกอย่างเงี้ยคือใช้ความคิดขับรถมันไม่ได้ไปเลี้ยว หมุน ดูสิสติมีสติมากๆแล้วก็ดูเอาที่เราเห็นนี่เห็นไหมนี่คือรถอะไรนี่คือชะลอหรือว่ารถไหล รถมันไหลเลี้ยวออกมาหรือว่ามันชะลอออกมา
รถชะลอออกมา
เห็นไหมนี่คนดูซิเมื่อกี้ในกล้องคืออะไรรถไหลอย่างนี้ แล้วครูถามว่ารถมันไหลหรือรถมันค่อยๆชะลอออกมารถชะลอออกมา <laughs> ชะลอมันก็ต้องช้าๆช้าๆช้าๆอย่างนี้ไหมอันนี้ไหลพรวดออกมา ดูดิก็ยังไม่รู้ตัวตัวเองทำอะไรลงไปนี่คือวันแรกนะคะครูอยากให้ดูวันแรกเฉยว่าเป็นอย่างนี้ นี่พรมไรไม่ได้หมุนได้แบบนี้นะนี่คือครูสอนมาแล้วผ่านมาแล้ว4 ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะครบ5 ชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย อีกครึ่งชั่วโมงครบ5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่าไปแล้วทำได้แบบนี้แต่ครูอยากให้รู้นะคะว่าวันแรกได้แบบนี้เดี๋ยวดูถัดไปวันสุดท้ายจะได้อะไรเหมือนทุกๆคนอ่ะครูอยากให้รู้ว่าตอนนี้เขายังทำไม่ได้เขาทำอะไรเขาเป็นแบบไหน แล้วตอนนี้เขาเป็นแล้วเขาเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งไปเรียนกับคนอื่นมาจนได้ ใบขับขี่จนขับรถออกถนนหรืออะไรก็ช่างไม่ได้เป็น ครูพาออกถนนโดยที่ยังขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำ ครูบอกไปเถอะ เดี๋ยวดึงพวงมาลัยให้มันใช่เรื่องไหมน่ะ ใช่ไหม ครูพาออกถนนแต่หมุนพวงมาลัยให้เราตลอดเลย
ก็บอก ใช่ก็สอนเราไปด้วยพาออกถนนไปด้วย
แล้วมันจะรู้เรื่องกันไหม
เราก็กลัวไปด้วย
มันกลัวซะมากกว่าจะรู้ถูกไหมไม่รู้อะไรหรอก
ค่ะ
หมุนไม่ได้เขาก็หมุนให้ละ
แค่เห็นรถสวนเราก็สั่นแล้ว
โอ้โหแม้กระทั่งเบรกยังเบรกไม่เป็นเลยมันจะไม่กลัวได้ยังไงแล้วเราจะไปเก็บเกี่ยวความรู้อะไรได้เราต้องได้พื้นฐานแบบนี้ก่อนให้ครูรู้นี่เบรกนะเบรกชะลอรู้จักว่าเบรกชะลอทำไง เสร็จแล้วครูบอกให้ไปไปทำไงเลี้ยวเนี่ยทำยังไง ต้องเลี้ยวเองได้ไม่ใช่ครูมานั่งเลี้ยวอยู่ ถ้าจะออกถนนหมายถึงถ้าจะออกถนนนะ มาขับชิดซ้ายหน่อยไหมนี่ ขับ ไม่ต้องเบียดซ้ายชิดซ้ายไม่ได้หมายถึงว่าชิดมากๆโอ้แค่อยู่ฝั่งซ้ายเฉยๆพอรถมันมา
เขาสั่น
แล้วก็ขับเผื่อเพื่อนบ้าง รถเรานี่คันนี้นะคะเป็น Fortuner นะคะ <laughs> ขับเต็มถนนเลยค่ะคนอื่นไปไม่ได้ คุณตุ๊กมี Fortuner นะคะซึ่งคันใหญ่มันก็เลยยากแต่ดีที่ว่าขับเกียร์ออโต้ยังไงมันก็ยังง่าย มันก็ยังง่ายกว่าเกียร์ธรรมดาเยอะแต่ไม่ได้หมายถึงเกียร์ออโต้เป็นง่ายๆใช่ไหม
ไม่ง่ายอะ
ไม่ง่ายหลายคนชอบคิดว่าเกียร์ออโต้ง่ายไม่ง่ายนะ แต่ง่ายกว่าเกียร์ธรรมดาแค่นั้นเองอ่ะเปิดสัญญาณไฟจ้ะ
อันตรายด้วย
อันตรายทั้งนั้นแหละค่ะรถน่ะไม่ว่าจะรถอะไรเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็อันตรายทั้งนั้นแหละ ไปเลี้ยว ช้าๆค่อยๆเลี้ยวไป เลี้ยวไปดีๆเบรกชะลอไปด้วยไม่ไหลๆนะคะเบรกแบบเบาๆอ่ะไม่ใช่เบรกจอดฝั่งซ้ายไหม เข้าฝั่งซ้ายไหม พวงมาลัยก็จับเบาๆจับแค่ประคอง เปิดสัญญาณไฟใหม่ แล้วก็เลี้ยว ไปเลี้ยวไปให้ตรงๆเลี้ยวดีๆหมุนดีๆหมุนประคองดีๆ ประคองดีๆนี่ดูด้วยรถไปไหน เบรกชะลอไว้ ถ้าเราหมายถึงว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราคุมไม่ได้ทำไงให้เบรกให้ชะลอนะเบรกเนี่ยไม่ได้หมายเบรกถึงเบรกจอดจึ๊กๆอย่างที่เราเคยทำ แต่เบรกชะลอนี่คุณตุ๊กบอกว่าครูบอกว่า ให้เบรกอะไรแบบเหมือนประมาณว่าตกใจก็ให้เบรกอะอะไรก็ให้เบรกสรุปคุณตุ๊กเบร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 กอย่างเดียว เบรกชะลอไม่เป็น
ก็เลยเบรกติดเบรกตลอดเลย
ติดเบรกอะไรแล้วก็เบรกเบรกหัวทิ่มหัวตำอยู่งั้นน่ะ คือเขาบอกให้เหยียบเบรกแต่ครูเพนไม่ได้สอนให้เหยียบเบรกนะครูสอนให้เบรก เบรกหมายถึงเราก็ต้องเบรกเป็นไงว่าชะลออย่างนี้นะเวลาเบรกอะใช้เบรกคือไม่ได้ว่าต้องไปเหยียบให้มันสุด
หนูขอรองเท้ามันหลุด
เห็นไหมก็นี่ไงก็วางเท้าไม่ดีที่ครูพูดในหมู่บ้านนู้นน่ะที่ครูบอกเนี่ยวางเท้าแบบนี้เดี๋ยวมันถ้ามันหลุดจะทำยังไง
ใช่ รอง เท้า
เราเพลินไงแล้วก็เริ่มสังเกตเริ่มแบบใช้ความรู้สึกอะตัวเองอะสังเกตว่าตัวเองวางเท้ายังไง เท้าเอียง จะหลุดจากเบรกอยู่แล้ว จะเห็นมันเป็นซอยแคบๆนะคะเนี่ยฝึกขับรถฝึกขับรถต้องฝึกแบบนี้นะคะฝึกควบคุมรถค่ะไม่ใช่ฝึกไป ทำให้วิ่งบนถนนน่ะไม่ใช่ไปปรับขวาไปแล้วขวาปรับขวาอ่ะรอฟังครูนะรอ
ค่ะ
ดึงกลับมาหมุนคืนอย่าจอดอย่าคืนกลับมาคืนกลับมาคืนตรงอย่าเพิ่งหมุนซ้ายค่ะอย่าเพิ่งอ่ะซ้ายนิดนึงพอพอ เบรกชะลอ ค่อยๆนะคะเบรกชะลอไว้ช้าๆเอารอให้รถตู้มาก่อนนี่รอให้รถตู้มาก่อนค่ะ
เราจะชิดซ้าย
รถตู้มาแล้วก็ไปต่อค่ะไปปล่อยขวา ขวาเพราะท้ายเราถ้าหัวรถเราปาซ้ายนะรู้ไหมท้ายเราไปอยู่ที่ไหน กลางถนนนี่ทำอะไรอยู่
เอาเดี๋ยว
ถือพวงมาลัยให้ตรงอย่าทำแบบนั้นเนี่ยติดเหมือนเดิมเมื่อกี้ครูถ่ายไม่ทัน หมุนพวงมาลัยไปทางขวาแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้าย ไม่ถือให้มันตรงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็จับพวงมาลัยเบาๆงั้นแล้วอย่าไปฝืนมัน ที่หมุนมาทางซ้ายนั่นคือการฝืนมาแล้วนะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าจับประคองกลับมาถ้าจับประคองกลับมาเราจะหยุดหมุนไปแล้วแต่เมื่อกี้นะหมุนมันมาหมุนมันหมุนมาหมุนไปอ่ะ เราฝืนมัน ฝืนพวงมาลัยอ่ะ นี่รถเรากำลังจะชนรถฟอร์ด เอาตรงไม่ได้เอาไปซ้ายเอาตรงทำให้ครูหน่อยเร็ว เบรกชะลอไว้สิ แล้วทำมันตรงๆเลยทำไมรถเราเอียงซ้ายอ่ะ
สายตาหรือว่าตรงแล้วสายตานี่
ตรงแล้วมันต้องวิ่งไปข้างหน้าตรงๆมันต้องไม่ตรงกับอะไรไง ถ้าตรงแล้วน่ะมันต้องวิ่งไปข้างหน้าตรงๆไม่ใช่วิ่งเอียงซ้ายเอียงขวา ไป นะตัวอย่างนะคะวันแรก ก็ยังเลี้ยวไม่ได้ค่อยเป็นนะคะแต่เข้าใจแล้วเบรกชะลอหน่อยไหมนี่ทางแคบขนาดนี้นี่ครูบอกว่านี่ถ้าทางแคบแบบเนี้ย เวลาผ่านให้ทำยังไง
เบรก
แล้วเมื่อกี้ได้เบรกไหมเบรกค่ะครู
ชะลอ เท้าอยู่ที่เบรก
ไอ้เท้าอยู่ที่เบรกไม่เรียกว่าเบรกค่ะเบรกนะคือเบรกชะลอไม่ใช่ปล่อยเบรกขึ้นมาให้มันวิ่ง เนี่ยปา ให้เห็นว่ารถเราไม่ชนซ้ายและชนขวา นี่มองไปข้างหน้านู่นอย่างเงี้ยรถเรามันต้องตรงไปข้างหน้าไม่ให้เบียดซ้ายด้วยค่ะ เนี่ยหันมามองซ้ายบ้างดิเนี่ย ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเราลองสังเกตซิสังเกตด้านข้างว่าเฮ้ยตอนนี้รถเราชิดซ้ายหรือชิดขวาอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ให้จ้องนะ ให้หันมาแล้วก็หันกลับไปหันกลับมาดูดีๆว่ามันเบียดซ้ายรถเราวิ่งเบียดซ้ายเบียดขวาไหม มองไปข้างหน้าก็เห็นว่ารถเราวิ่งเบียดทางไหนอ่ะเราเห็น